ฮัลโหลเหมือนว่าไง
พี่ถางอยู่ไหน
ครับเนี่ยพี่มาเช็คบัญชีบนห้างเนี่ย
พี่ถางอยู่ห้างเหรอ
ใช่
พี่มาหาหนูชั้น2หน่อย
โอเคโอเคโอเคได้
โอเคค่ะ
ร้านไหนอ่ะ
รีบมารีบมา
ร้านไหนอ่ะ
ร้านเดิมพี่ที่เราเหมือนที่เราเคยกินด้วยกันอ่ะ
โอเคได้เลยได้โอเคเดี๋ยวพี่ไปนะ
โอเคครับ
อืม
รวย เธอไม่ต้องห่วงหรอก
เอ้า
เอาพี่ถัง มาแล้ว
มานานยังเนี่ย
นานแล้วครับ
เอาแล้วใครเนี่ย
เพื่อนผมไม่ต้องสนใจหรอก
เอาเหรอ
ใช่
น้องเขาเป็นไรอ่ะเป็นอะไรมาก
มันเป็นอย่างนี้แหละมันบ้าๆไม่ต้องสนใจมันหรอกพี่ มันเป็นอย่างนี้ เก็บไม่สนใจ
เป็นอะไรมากหรอ
ปล่อยมันเป็นอย่างนี้ผู้ชายไม่มีใครเอามันเลย
อ๋อทำไมอ่ะ
ผมไม่ถึง2 วันเลิก
เพราะอะไรอ่ะ
มันเป็นอย่างนี้ไงใครจะไปชอบ เป็นพี่พี่ชอบปะล่ะ
ขอดูหน้า
ใครจะไปชอบมันดูพี่น้ำมูกเลยโหขี้มูกขี้ตาใครจะไปชอบมันบ้าป่ะ
พี่ชอบว่ะ
ฮะ
ของแปลกนี่แต่มันแปลกไปเปล่าวะ
มันแปลกมากพี่ผู้ชายไม่มีใครเอามันเลย
พี่ชอบ
พี่ชอบจริงเหรอ
ชอบ
จริงปะเนี่ย หงโยก
สวัสดีครับ พี่ชื่อถังนะครับน้องชื่ออะไร
ชื่อหงหยกค่ะ
เป็นอะไรครับ
เขามีแฟนอยู่แล้วแล้วเขามาหลอกว่าไม่มีแฟนค่ะแป๊บนึงนะคะ แกคือฉันแบบ
หลังเปล่าวะ
นี่มีถุงไหมถุง โอ้ยนี่เล่นใหญ่ตลอด โอ้ย
ใครว่าถูก
มันเป็นอย่างนี้นะพี่ ไม่มีใครโกรธแกไม่มีใครโกรธแกทั้งนั้น
น้องเป็นไรมากหรอครับ
มันอย่างนี้นะพี่สำออยเรียกอย่างนี้แหละ
เฮ้ย
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
พี่ชอบอ่ะ
ลุกขึ้นมาก่อน
พี่ชอบแบบแฟนดิ
พี่ชอบจริงเหรอ ได้ได้นี่ในห้างที่มันทำแบบนี้ใครจะไปชอบมัน หนูไม่อยากเป็นเพื่อนมันแล้วเนี่ย
อกหักมาใช่ปะ
ใช่
ถังเอาหงหยกขึ้นมาเลยเอาหงหยกขึ้นมาเลย
ดึงเราขึ้นมา
ร้องก็หงหยก
เหตุอันใดเมื่อความรักเธอเริ่มต้น ชายทุกคนหลีกไกล เหตุอันใดเธอเคยคิดดูหรือไม่
อย่าหันก้นให้คนดู
ใครลองตอบตัวเอง ตั้งข้อแม้ รักสิมากมาย จะมีชายใดเป็นได้ดัง ฉันก็เกณฑ์จะวางไว้ใครบ้างจะมีทางเป็นชายของเธอ เธอเห็นใคร ใหญ่ถึงต้องหลอกตัวเอง ใจเธอเองคิด
มองแต่หงหยก
แต่กลัว
อย่ากระดุกกระดิกหัว
เปรียบเธอเป็นคนกลัวฝนที่เย็นช่ำกลัวฝนทำเธอเปียกปอนไป พบรักที่เย็นช่ำ
อย่ากระดิกหัว
อย่ากลัวฝนเพราะฝน
สบายสบาย
นั้นเย็นช่ำตามความคิดเดิมลองคิดดู ลองหาเธอสู่ เจอตีแตก แบบมัน โอเค เอาใหม่ไหมครับ
ต่อ
ต่อเลย
เหินต่อแล้วเล่นต่อ
เล่นต่อ
พี่ชอบมันจริงๆเหรอ
ใช่พี่ชอบมากเลย
หงโยก แกชอบพี่ถังปะ
ไป ดูหนังกัน
แล้วฉันล่ะเอ้าอีนี่ได้ผู้ชายแล้วอย่างนี้เลย อีนี่ แล้วฉันล่ะ เดี๋ยวก่อนสิโอ๊ย
เอาเปิด
ผู้หญิง
นั่นเลย
เอาไม่เข้าไป
อะไรนะ